สวัสดีครับวันนี้ตะวันใหม่มาปลูกป่าร่วมกับ หมู่บ้านไทยบ้านหมู่บ้านหมู่14หมู่2หมู่ บ้านแซออบ้านทุ่งเจริญพี่น้อง ปลูกป่าร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องโคกป่าช้าบ้านเฮาเนาะ แต่งเตรียมปลูกแล้วพี่น้อง พื้นที่สาธารณะ กาพันธุ์ ปลูกป่าปลูกมะละกอ ต้นชีเล็ก ประโยชน์ ไม้ที่กินได้พี่น้อง ต้นชีเล็กต้นมะละกอต้น ให้พี่น้องเขา กินได้อะพี่น้องชะอม สวยๆงามๆรอบบริเวณนี้เลยพี่น้องรอบบริเวณนี้เลย พื้นที่ ราชพัสดุของแต่หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นดูแลกับชาวบ้านดูร่วมแล้วดูแลร่วมกัน ผู้ใหญ่บ้านเข้มแข็ง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเข้มแข็งมากเลยพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน เอาซาเล้งขน ซาเล้งขน เบี้ยพันกล้าย้ายให้พี่น้องเขาไว้ปลูกร่วมด้วยช่วยกัน เยี่ยมมากเลย ต้นมะลุม ต้นมะลุมมาลงด้วย เยี่ยมเยี่ยม ไปเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชวนพี่น้องหมู่2หมู่14ทุกหมู่ในตำบลแซร์ออเฮา ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง ถวายเป็นพระราชกุศล